กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ และนี่คือช่วงของ B Tips with Becky Russell ค่ะ เป็นช่วงที่คุณผู้ชมนะสามารถเขียนข้อข้องใจมาถามเราได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการจัดตกแต่งบ้านความสวยความงามการแต่งตัวเทคนิคเคล็ดลับการวางตัวทุกสิ่งทุกอย่างเขียนมาถามเราได้หมดนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะได้รับการตอบโดยพี่เบคกี้ รัสเซลของเราค่ะ และสัปดาห์นี้นะคะคุณผู้ชมเขียนมาถามข้อข้องใจซึ่งเป็นอะไรที่ basic มากๆ และเชื่อแน่ว่าคุณผู้ชมร้อยทั้งร้อยต้องเคยเจอปัญหานี้ค่ะ เรื่องราวของเพื่อนร่วมงานค่ะบางทีทำงานกันไปเนี่ยนะคะ อาจจะมีการคอมเมนต์กันบ้าง หรือว่าไม่ชอบกันบ้างทั้งจากเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวนะคะ เราไปดูกันดีกว่านะคะว่าคำถามนี้จะได้รับคำตอบจากพี่เบคกี้ว่ายังไงบ้างไปเลยค่ะในช่วงของ B Tips with Becky Russell ค่ะ
Cabeça cortada de lampião.
คุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะดิฉันได้รับจดหมายจากคุณผู้ชมท่านหนึ่งนะคะชื่อคุณแอนค่ะคุณแอนเขียนมาบอกว่ากลุ้มอกกลุ้มใจมากเลยทีเดียวเพราะว่าคุณแอนเนี่ยกำลังมีปัญหาที่ไม่ถูกชะตากับเพื่อนร่วมงานแล้วที่สำคัญเนี่ยนะคะเจ้านายยังมอบหมายให้เธอทำงานโปรเจกต์ใหญ่ร่วมกับเพื่อนที่ไม่ถูกชะตาคนนี้อีกทำยังไงดีจริงๆอยากจะบอกคุณแอนแล้วก็คุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะว่าอันนี้เป็นเรื่องธรรมดามากๆเพราะว่าในออฟฟิศเราเนี่ยนะคะยิ่งใหญ่เท่าไหร่ก็ยิ่งมีคนมากขึ้นเท่านั้นยิ่งมีคนมากขึ้นเท่าไหร่นั่นก็หมายความว่าคนก็มาจากร้อยพ่อพันแม่ซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาค่ะแล้วสิ่งหนึ่งที่เราจะพบประจำเลยทีเดียวนะคะเวลาที่เราเห็นใครที่ไม่ถูกชะตากับใครรู้ไหมคะว่าประเด็นหลักๆเกิดขึ้นจากอะไรเกิดขึ้นจากความไม่เหมือนแค่เขาคิดไม่เหมือนเขาคิดต่างเราก็รู้สึกขัดหูขัดตาแล้วเพราะฉะนั้นนะคะเราต้องมองเรื่องนี้ให้กลายเป็นเรื่องธรรมดาอย่าไปจุกจิกอย่าไปคิดมากแล้วที่สำคัญนะคะต้องฝึกจิตใจของตัวเองให้เข้มแข็งทำสิ่งที่ถูกต้อง professional deal ค่ะคุยกันในเรื่องของงานนะคะแล้วก็ใช้เวลาในการทำงานเพราะว่าเราต้องทำงานให้กับองค์กรทำงานให้กับนายจ้างทำเพื่อประโยชน์ขององค์กรถ้าต่างคนเอาตรงนี้มาเป็นที่ตั้งแล้วเราก็รับรองได้เลยนะคะว่าปัญหาเล็กๆน้อยๆที่มีขึ้นเนี่ยคุณสามารถให้อภัยได้อย่างง่ายดายคุณผู้ชมคะแล้วทีมที่ดีเนี่ยนะคะก็คือทีมที่มีความแตกต่างค่ะเพราะว่าทีมหนึ่งเนี่ยนะคะจะต้องประกอบไปด้วยคนหลากหลายคนแล้วในคนหลากหลายคนคุณลองคิดดูสิคะว่าถ้าทุกคนมีความสามารถแบบเดียวกันหมด ทีมนี้ก็คงจะเก่งไปด้านใดด้านหนึ่งแต่ถ้าในทีมนั้นมีคนที่มีความสามารถที่หลากหลายกันทีมนี้จะเป็นทีมที่แข็งแรงมากเหมือนคุณดูสิคะเล่นฟุตบอลเนี่ยคนนึงต้องเป็นโกคนนึงต้องเป็นศูนย์หน้าคนนึงต้องเป็นปีกถ้าทุกคนเล่นตำแหน่งเดียวกันหมดเอาแล้วใครจะประกอบเกิดทีมขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นในความแตกต่างตรงนี้เนี่ยแหละค่ะอาจจะทำให้เราเกิดรู้สึกขัดข้องใจบ้างไอ้คนนี้ช้าไอ้คนนี้เร็วในความช้ามีความดีเรื่องอื่นไหมในความเร็วมีความดีเรื่องอื่นไหม เราก็ค่อยๆดูกันไปแล้วก็ปรับตัวให้เข้ากันได้ อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องราวที่ดีสำหรับการทำงานโปรเจกต์ใหญ่ๆ เพราะว่าแต่ละคนถ้าเหมือนกันหมดแย่งงานกันทำแย่เลยค่ะ และสำหรับคุณแอนนะคะ อยากจะให้คุณแอนลองให้โอกาสเพื่อนคนนั้นดูค่ะ เพราะว่าการที่เราให้โอกาสเพื่อนเพื่อนเองก็จะให้โอกาสเรานะคะ เพราะว่าการที่ให้โอกาสซึ่งกันและกัน หรือแม้กระทั่งการให้อภัยในเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างแต่ละคนเนี่ยนะคะ จะเป็นทานอันยิ่งใหญ่แล้วมันก็จะอาจจะทำให้เราพบเห็นข้อดีในคนอื่น แล้วคนอื่นก็พบเห็นข้อดีในเรา แล้วทั้งหมดมันก็จะทำให้งานของคุณนั้นประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน ลองดูนะคะ ให้โอกาสซึ่งกันและกันรับรองดิฉันเชื่อว่ามันน่าจะดีอย่างแน่นอนค่ะ และสำหรับคุณแอนนะคะ อยากจะให้ถือว่านี่น่าจะเป็นโอกาสที่ดีอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้เรารู้จักฝึกจิตค่ะ ให้เรามีความแข็งแกร่งที่พร้อมจะรับในทุกสถานการณ์ ให้อภัยคนอื่นซะ แล้วก็เปิดโอกาสที่จะได้มีโอกาสทำงานร่วมกัน คิดซะว่ามันจะทำให้เราเก่งขึ้น แข็งแรงขึ้น ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็สิ่งเหล่านี้มันจะเกิดประโยชน์กับตัวเราได้อย่างแน่นอนนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะคะสำหรับการที่เรามีโอกาสจะเจอเพื่อนร่วมงานที่อาจจะทำให้เราไม่ถูกใจบ้าง แต่ท่องเอาไว้ว่าเราเป็นมืออาชีพค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ อยากจะให้คุณแอนมองเหตุการณ์นี้ว่าเป็นโอกาสค่ะ เพราะว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะทำให้เรานั้นมีโอกาสฝึกจิตตัวเองให้มีความเข้มแข็ง แข็งแกร่งยอมรับได้ในทุกสถานการณ์นะคะ แล้วก็เปิดโอกาสให้เราได้อภัยคน ได้มีโอกาสมองหาสิ่งดีๆในชีวิตของคนอื่น และที่สำคัญที่สุดนะคะ ถ้าคุณผ่านจุดนี้ไปได้ รับรองได้เลยว่าคุณจะต้องเป็นคนที่มีความก้าวหน้าในอาชีพการงานของคุณอย่างแน่นอนค่ะ แหมมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วหวานหมดเวลาอีกแล้วนะคะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมสามารถติดตามเราได้จากหลากหลายมากเลย
ใช่ค่ะ
นอกเหนือจากการที่ดูผ่าน
ใช่ค่ะ
C band แบบนี้ ถ้าคุณมีจาน PSI ช่อง 54 ดูเราได้นะคะ
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นจานอื่นๆ ก็ลองจูนหาดูนะคะ S Channel จริงๆ
ใช่
มันก็หาไม่ยากแต่เพียงแต่ว่าเราท่องช่องได้ไม่หมดเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะหรือถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะคะมีอะไรอยากจะแนะนำติชมรายการของเราอยากให้พี่เบกกี้กับหวานเนี่ยหาอะไรที่มัน
ค่ะ
in trend มานำเสนอเขียนมาบอกได้เลยนะคะที่ facebook.com/bfash ค่ะรวมถึงใครนะคะที่ชอบเข้า YouTube เป็นคนชอบเข้าไป search หาเรื่องราวต่างๆนะคะลอง search คำว่า bfash.com สิคะเพราะแค่นี้นะคะเทปรายการเก่าๆที่เราเคยนำเสนอไปแล้วก็จะย้อนกลับมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอย่างเต็มอิ่มจุใจแน่นอนอย่าลืมเข้าไปดูกันนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าณขณะนี้ที่เราพูดกันอยู่เนี่ยเทปนี้เทปที่107แล้วนะคะจริงๆเราเจอกันมาเนี่ยนานมาก
โอ้โห 107 สัปดาห์แล้ว
นะคะ 107 สัปดาห์ แต่ก็มีบางหลายประมาณเกือบ100
ค่ะ
สัปดาห์มั้งคะที่พี่ไม่อยู่
เป็นหวาน
มีแต่หวานนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็แหมพอจะจัดเวลาเจอกันได้ก็กลับมาเจอกันด้วยกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้ว พบกันใหม่คราวหน้านะคะ ทุกวันอาทิตย์ทางช่องของ H Channel แห่งนี้นะคะ
ค่ะ
เวลาบ่าย 2 โมงครึ่ง
บ่าย 2 โมงค่ะแต่ก่อนจะไปอีกนิดนึงนะคะนับถอยหลังอีกแค่4
ค่ะ
วันเท่านั้น ก็จะถึงงานสหกรุ๊ปแฟร์ของเราแล้วค่ะพี่เบค
ใช่แล้วค่ะ แล้วไปเจอกันเพราะว่าในงานนี้เนี่ยนะคะ พี่มีแบรนด์ใหม่ไปเปิดตัวด้วยนะ
โอ้
เหมาะกับคนที่จริง ๆ แล้วเราตั้งใจทำแบรนด์นี้ให้กับเด็กอายุ 18 15 18 อะไรแบบนี้ค่ะแต่
นั่นมันหวานนี่
กำลังจะบอกอีกอย่างหนึ่งค่ะว่าคนที่อายุเกินแล้วอย่าไปแคร์ค่ะเพราะว่าเรายัง keep look ได้
อายุเกินก็ 20 บวกบวก
20 บวกบวก 30 บวกบวก แต่ถ้าหุ่นคุณยังดีพอคุณมาเลยค่ะ เพราะว่าแบรนด์นี้เนี่ยนะคะจะเป็นแบรนด์ดังอีกแบรนด์หนึ่งจากประเทศฝรั่งเศส
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้ขอบอกเลยว่าฮิตมากในเกาหลี นั่นก็คือแบรนด์ L Girl นั่นเองนะคะมาเจอกันได้ใน
ขอคือ
Plenary Hall
Canary Hall
ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์คุณจะได้เห็นภาพรวมของแบรนด์
ค่ะ
L Girl นะคะ ซึ่งจะเป็นแบรนด์น้องใหม่ของกลุ่ม B-FASH เลย
ใช่ค่ะขอบอกเลยว่าเสื้อผ้าในกลุ่มของ L Girl เนี่ยนะคะใครที่เป็นแฟนของ L อยู่แล้วอย่างชุดที่เราใส่วันนี้เป็นของ L
ค่ะ
แต่ถ้าใครได้เห็น L Girl รับรองเลยว่าคุณจะต้องแบบโหกรี๊ดกราดแน่นอน
กรี๊ดเลยเพราะว่าโลกของเขาเนี่ยอู้ยมันไลฟ์สไตล์ของ
โหชอบมาก ใช่ค่ะ
สาวฝรั่งเศส แต่เป็นความ มีกลิ่นอายของความเป็นเกาหลีเล็กน้อยเข้ามาด้วยนะคะแล้วที่สำคัญค่ะแบรนด์นี้ทั้ง
ใช่ วัยรุ่นมาก
magazine เอง ทั้งอะไรหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นที่เกาหลีนี่คือแบบโอ้โหเด็กเกาหลีกรี๊ดสลบกันแล้วนะคะ
ฮิตมาก
เพราะฉะนั้นก็มาเจอกันได้ใน
ใช่ค่ะ
Plenary Hall ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ค่ะ
28 มิถุนายนนะคะ มาเดินหากันจะพยายามอยู่บูธตลอดยกเว้นมีใครชวนไปไหนบ้างอะไรบางทีก็ต้องอยากดูนวัตกรรมคนอื่นเหมือนกัน
ใช่ เพราะของในเครือเรานี่เยอะมากจริงๆค่ะ
เยอะมาก 200-300 บริษัทนะคะ มากันอุ้ยพรึบ
ยังไงยังไงเราก็ต้องไปนะคะ 28 29เจอกันแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ